สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาเจอกับผมเช่นเคยนะครับ เพจโยปากทะเล FC นะครับ เพจนี้มีแต่ความรู้นะครับผม วันนี้เราเอาเนื้อผงมาให้ชมกันครับ นี่ครับ เนื้อผงแบบนี้นะครับ เรียกว่าสมเด็จญาณวิราช หรือสมเด็จหลวงพ่อแดง รุ่นนี้นะครับ เรียกว่าพิมพ์ลึก ออกปี 2513 มีทั้งหมด 5 สีนะครับ เขียว ดำ แดง เหลือง ขาว วันนี้ที่เรามาให้ชมกันคือสีแดง นี่นะครับ สีแดงนะผม รุ่นนี้นะครับ เก๊เยอะมาก จำไว้นะครับ เก๊เยอะมาก แล้วเก๊ดีมาก นี่นะครับ วิธีการดูครับผม ดูไม่ยาก อย่างแรกครับผม เรามาดูพิมพ์กันก่อนครับ เรามาดูพิมพ์กันก่อน เหมือนที่ผมเคยสอนเอาไว้นะผม เหมือนที่ผมเคยสอนเอาไว้ นี่ครับ ซุ้มครับ ตีโค้งขึ้นไป ซุ้มตีโค้งขึ้นไปครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับผม นี่นะครับ ตีโค้งขึ้นไป จำไว้นะครับ สมเด็จของท่านทุกองค์นะครับ พิมพ์ของแท้ด้านซ้าย ฝ่าซ้ายมือเรานะครับ ซ้ายมือเราจะเว้าเข้ามานิดนึง จะไม่ตีโค้งเหมือนฝ่ามือ เห็นไหมครับ ทางด้านฝ่ามือครับ ตีโค้งตามรูป ซุ้มเหรียญแก้ว ถ้าด้านซ้ายนะครับ แล้วด้านซ้ายจะเว้าเข้ามาหน่อยหนึ่ง เห็นไหมครับ จะต้องเป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับ จำเอาไว้ จะต้องเป็นแบบนี้ทุกองค์ แล้วฐานด้านล่างครับ หนาเป็นเหลี่ยม เห็นไหมครับ หนาเป็นเหลี่ยม ฐานเส้นกลางครับ จะเป็นเส้นๆ หนาๆ ปลายงอนขึ้นหน่อยหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็หัวเข่าของท่าน เห็นไหมครับ จะเท่ากัน นูนชัด แล้วแขนของท่านครับผม จำไว้ครับผม แขนของท่าน ด้านขวามือเรา เห็นไหมครับ จะโค้งเล็กน้อย แต่ด้านซ้ายมือจะหักศอก ข้อศอกจะหักศอก เห็นไหมครับ พระพักตร์นูนกลมชัด เกศทะลุซุ้ม เกศทะลุซุ้ม ยันต์ด้านล่างครับ เป็นยันต์ขูของหลวงพ่อแดง เห็นไหมครับ เป็นยันต์ขูหลวงพ่อแดง มีปั๊มตรงบ้าง ปั๊มเอียงบ้าง ปั๊มขาดบ้าง ไม่เป็นไร แล้วก็รอยตัดนะครับ จำเอาไว้ ข้อสำคัญ จะต้องมีรอยตัด จะต้องมีรอยตัด เห็นไหมครับ จะต้องมีรอยตัด เห็นไหมครับ มีรอยตัด รอยปาดข้าง เนี่ย เป็นรอยเส้นๆ แบบนี้ รอยปาดข้าง จำเอาไว้นะครับผม จำเอาไว้ แล้วมาดูเนื้อผม ทีนี้เรามาดูเนื้อกันบ้างว่าเนื้อเป็นยังไง เนื้อของท่านนะครับ จะหยาบๆ ไม่ละเอียดมาก จะหยาบๆ ไม่ละเอียดมาก เห็นไหมครับ เนื้อของท่านจะออกหยาบๆ ไม่ละเอียดมาก เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ดูข้างครับผมจะเห็นง่ายๆ เห็นไหมครับ ออกหยาบๆครับไม่ละเอียดไม่เหมือนพวกพระสมเด็จทั่วไปนะครับ จะออกหยาบๆเห็นไหมครับ เนื้อจะออกหยาบๆไม่ละเอียดนะผม เห็นไหมครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าองค์ไหนมีแร่ตะไบเยอะๆนั่นละ จะได้รับความนิยมเยอะขึ้น เพราะว่าเขาชอบเนี่ยแร่ตะไบในแบบนี้ครับผม เห็นไหมครับ ที่เรื่องๆนะครับผมเป็นตะไบทองนะครับ เป็นตะไบทองที่เอามาโรยครับผม ที่เอามาโรย เห็นไหมครับ ยิ่งโรยเยอะ ยิ่งได้รับความนิยม ราคายิ่งแพงขึ้นไป จำเอาไว้นะผมจำเอาไว้ โอเคนะครับผม ศึกษาก่อนสะสมนะครับ เดี๋ยววันหลังเราเอาสีไหนมาให้ชมกันอีก อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพจผมด้วยนะครับ โยปากทะเล FC นะครับ วันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม